สวัสดีครับผม ที ซี ชาแนล วันนี้มาที่ศูนย์ราชการสกลนครนะครับ งานวันคริสต์มาสนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับผมไปดูบรรยากาศจะคึกคักมากขนาดไหนครับ ไปดูกันครับผม โอ้โห แต่งตัวแฟนซีนะครับ น่าจะเป็นการประกวดนะครับ เป็นการประกวดแฟนซีนะครับ เอามี มีตัวละครเยอะมากเลยนะ ในเกมทั้งนั้นเลยตัวละครในเกมทั้งนั้นเลยนะ ในโลกของโซเชียลนะครับผม เนี่ย กำลังจะถ่ายแบบกันนะครับผม เนี่ยเขากำลังจะถ่ายแบบกัน เตรียมกล้องเตรียมแสงไว้เรียบร้อยแล้วนะ ในการประกวดนะครับ ประกวดแฟนซี บรรยากาศถึงว่าคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด เวทีการแสดงนะครับผม เด็กๆจะชอบมาก
Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Angels we have heard on high, sweetly singing of the plains and Mountains in reply, echo back their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come, adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
โอ้ยเด็กๆขี่จักรยานล้อเดียวนะครับผม น่ารักเชียว ใส่ชุดคริสต์มาสนะครับใส่ชุดซัน ซันตาคลอสนะครับผม อ๋อเด็กๆจะชอบมากเลยฮะ เด็กโชว์นะครับ นี่ยังไม่เข้าขบวนนะครับช่วงรอเข้าขบวน อ่ะเด็กๆก็จะสนุกสนานกัน อ่ะ เด็กเขาชอบ โชว์นะครับทำจักรยานล้อเดียวนะครับ ลีลาการทรงตัวนะครับ หลังยังทึ่งอึ้มกึ่งกีเลยนะครับผมเด็กน้อยทำได้ไงวะ อ่ะ เราไปดูด้านหน้ากันนะครับผม บรรยากาศด้านหน้า
ครับมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้นะครับ
เอาโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
เห็นนางฟ้าตัวน้อย
เอา เอา โบกมือโบกมือลูกโบกมือ
ๆแม่ไปให้
โอ้ยสวยครับผม คอสมา
ครับชาวมาเลเซีย
ปั่นสามล้อนะครับผมโอ้โห
นะครับก็จะมีการมาชมขบวนแห่ดาว
ซันตาคลอสมาปั่นสามล้อนะครับผม
นะครับผมเชื่อแน่นอนครับว่าประเทศอื่นๆ
นี่ครับยานพาหนะของซันตาคลอสนะครับผม เป็นสามล้อนะครับผมโอ้โห
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องจากทาง
ประดับไปด้วยกวางนะครับผมกวางเรนเดียร์นะครับ
สปป. ลาว เวียดนาม กัมพูชา
อนุรักษ์นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม
แล้วก็ประเทศอื่นๆในแถบอาเซียน
งานนี้เด็กๆจะชอบ น้องคนนี้บอกปีนอยากจะเป็นซานต้ามากนะครับผม
ครับ ก็จะเดินทาง มาชม
อันนี้ใส่ชุดนางฟ้านะ
ขบวน ค่ำคืน
สวยงามมากเลย
แห่งดวงดาวมหัศจรรย์
ฟ้าโบกมือหน่อย โอ้น้องฟ้าน้อยตัวน้อยครับผม ปลาตัวน้อยครับผม
For Christmas time. On Christmas Eve I watch for you, and I don't sleep away. If I got no little something, she'll feel sad, I think. Here is Senor Santa Claus. I tell you what I pick. I have no got no stocking. I set up my picky band. So please bring me special that I can have for night to give my senorita something for Christmas time. I don't know what I'd buy for her. I think I'd buy her a rose so she can wear it in her hair most everywhere she goes.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad.
อย่างเงี้ยครับผม
โอ้โ
สบาย
สบายสบายแต่ไม่หลับเนาะ
หมีการออกบูธนะครับผม
ไม่หลับไม่หลับ
นะฮะ
ไปดูเด็กๆครับโอ้งานฝีมือของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ฟังแล้วแบบเคลิ้มๆวันนี้เราจะได้ชมกันแบบฟรีคอนเสิร์ตด้วย
ไปส่องดูเด็กๆเขาทำอะไรกัน
แล้วก็ยังมีนะคะปิดท้ายนะคะกับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตของน้องๆเยาวชนของจังหวัดสกลนคร
โอ้
อ่ามี
จาก
งาน
ด้วย
โรงเรียนสกลพัฒน์นะคะ
ฝีมือนะครับผม
สกลนครพัฒนาศึกษา
ศิลปะนี่ ผลงาน
อ่าใช่ค่ะ
นะครับผมโรงเรียนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องวงดนตรีสากล
ผลงานมาแล้วนะ
ค่ะ
นี่
เพราะว่าเพิ่ง
ผลงานเขา
เอ่อเพิ่งไปประกวดมา
สวยนะครับ
น้องๆก็มาถึงแล้วเตรียมตัว
ที่งานเกษตรแฟร์ได้แชมป์อีกหนึ่งปี
ได้แชมป์ด้วย
ผลงานน้องๆ
สามสมัยซ้อนแล้วฮะโอ้กว่า
โอ้โห
สิบสาม ทีมนะครับที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วน้องๆก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สามนะครับ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันค่ะ
เอาละครับต้องขออนุญาตต้อนรับนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านสุดาวัน
เด็กชอบมากเลยนะ เอา
หวังสุภกิจครับ
ร้าน อ่าขาดไม่ได้เลยผ้าคามนะครับนันทนาผ้าคาม
ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะท่านชัยพลสุขเอี่ยมนะคะท่านอธิบดีกรมการศาสนาค่ะ
นะครับ ของดีเมืองสกลนครนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านชูศักดิ์รู้ยิ่งค่ะ
ผ้าคาม
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมได้ประจำที่เก้าอี้ได้เลยนะครับเรียนเชิญร่วมเป็นสักขีพยานและร่วม
ออกบูธนะครับผม นี่ มาแจกเลยครับคุณแม่ มาแจกเลยครับผม มาแจกหรือเปล่า
นะครับในพิธีเปิดของเราในค่ำคืนนี้
<laughs> มาแจกให้ชิมใช่ไหมครับผมโอ้นี่ไงคุณแม่บอก
กับงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสสกลนครประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
นี่วันนั้นผมกินอร่อยมากเลย ครับเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
วันที่ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า เดี๋ยว
ณเวทีกลางบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่
กินสักอันหนึ่งไง อ่าใส่น้ำจิ้มมาแม่แม่ใส่น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้ม
ห้า อำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครค่ะ
ยกให้ทั้งจอกเลยใช่ไหม แล้วขึ้นใช่ไหม อ่าฮะเอาคืนแม่บอกโอ้โห
และในตอนนี้นะคะบรรยากาศภายในงานของ
เรียนเชิญนะครับ
ทำกันได
เรากำลังคึก้คักกันเลยทีเดียวนะคะ
แม่บอก อ่ะ
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะก็กำลังบันทึกภาพนะคะ
ครับ ได้ครับผม อ๋อฮะ อืม อืมอร่อยจริงๆครับผมอร่อยจริง
และในโอกาสนี้ครับจะขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมี่ยงโคนสมุนไพรดงมา ดงมาไฟของดีดงมาไฟครับผม อืม แล้วปกติไม่ขายที่ไหนแม่
ครับผมกับเรียนท่านประธานในพิธีค้รับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
จะ โอ เดี๋ยวนี้เอามาโปรโมทเฉยๆครับผม ครับ
ท่านอธิบดีกรมศาสนาท่านชัยพลสุขเอี่ยมครับรวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับท่านชูศักดิ์รู้ยิ่ง
นี่เป็นไร ซอยกุ๊กเวียดนาม เป็นยังไงเนาะคุณแม่ซอยกุ๊กเวียดนามเนี่ย คืออะไรเอ่ย
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนค้รผู้นำองค์กรภาครัฐและเอกชนทุกๆท่านรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้ในขณะนี้นะครับ
โอ เหรอ เพิ่งเคยได้ยินชื่อนะครับผม เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนครประจำปีพุทธศักราช
นะครับผม อ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เป็นน้ำสมุนไพรครับผม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณ
สมุนไพร
เวทีกลางบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์
น้ำอะไรเอ่ย อ๋อ
รัชกาลที่ ห้า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ
โอ้เป็นน้ำพวกเก๊กฮวย
ครับผมนราพลเกษมสารครับ
ค่ะ และดิฉันอัชราแสนศรีค่ะ
นี่ก็เป็น
เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับช่วงของพิธีเปิดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาส
ออแกไนฟาร์ม อุทยานบวก โอ้น่าจะเป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือเปล่าครับผม
จังหวัดสกลนครในปีนี้ครับ
น่านว่าแล้วไง
โดยผู้สนับสนุนของเรานะครับผู้จัดงานนะครับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับผม
ผลงานของเด็กๆนะครับผม เนี่ย เป็นอันนี้เป็นฟ้าทลายโจรยาหม่องฟ้าทลายโจร
ค่ะและเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะในการประกวดคอสเพลย์ค่ะ
นี่คืออะไรเอ่ย น้ำมันอะไรครับ
พร้อมนะคะมีทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมที่ได้รับนะคะในการสนับสนุนค่ะงบประมาณในครั้งนี้นะคะจากทางท่านอธิบดีกรมการศาสนาท่านชัยพงศ์สุขเอี่ยมด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้ ล้างหน้าเลยครับผม อืม ไปครับผม
ครับผมนอกจากการแสดงบนเวทีแห่งนี้แล้วนะครับบริเวณลานกิจกรรมแห่งนี้ยังมีบูธต่างๆนะครับให้
ผลไม้นะครับผม นี่เป็นขนมแปรรูป เกษตร สวนบ้านเรา
ผู้ที่มาท่องเที่ยวแล้วก็มาร่วมชมงานของเราเนี่ยได้
นี่คืออะไรเอ่ย สเต็กไก่แจกฟรีใช่ไหมครับผม
มีการประดิษฐ์หรือประมาณ ดี ไอ วาย นั่นเองนะครับผมของที่ระลึกแล้วก็ร้านค้าของดีของสกลนครมา
ยิ้มเลยแม่ค้าบอกยิ้มเลยพอแจกฟรียิ้มเลยโอ
ร่วมออกร้านกับเราด้วยนะครับ
้
ใช่ค่ะพร้อมทั้งนะคะมีการประดับประดาตกแต่งนะคะต้นคริสต์มาส
อ่ะ น่าจะอร่อยนะห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผม
และมีตกแต่งนะคะดวงดาวดวงไฟต่างๆอีกมากมายให้กับแขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาเช็คอินแล้วก็บันทึกภาพภายในงานค่ะ
เนี่ยปากหม้อนะครับ ปากหม้อเวียดนามเราเนี่ยโอ้ยงานไหนงานนั้น อากาศร้อนอากาศหนาวๆนี่กินปากหม้อนี่โอ้ยควันฉุยออกปากเลยนะ
และแน่นอนครับผมประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสครับด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับบนถนนหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครของเราตอนนี้กำลังเริ่มตั้งขบวนรถดาวและรวมไปถึงขบวนพาเหรดต่างๆที่เยาวชนและชาวจังหวัดสกลนครตั้งใจที่จะร่วมแห่เพื่อสืบสานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนครครับ
อร่อยมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่า อาหารเวียดนาม คึกคักเป็นพิเศษเลยวันนี้ แขก มาร่วมงานกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าพูดถึงนะคะประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสของจังหวัดสกลนครถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่มีความยิ่งใหญ่อลังการและหลายๆท่านให้ความสนใจทั้งไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วยนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะ
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เปิดงานนะครับผม เวทีใหญ่ อืม